อันนี้เป็นชุดตุ๊กตานะคะเคย ตุ๊ตุ๊ตุ๊ สวัสดีค่ะข้าวสีชันเลยกับ channel วันนี้เราจะมารีวิวชุดนะคะ ถ้าอยากรู้เป็นชุดอะไรเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนมาให้ดูนะคะ ตึ้งค่ะก็ไปเปลี่ยนชุดมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ชุดที่เรามารีวิวในวันนี้ก็คือเป็นชุดตุ๊กตา AEIOU หรือ ตุ๊กตาสังหารนั่นเองนะคะใน Netflix นะคะ เป็นซีรีส์นะคะ ก็คือทุกคนนะอาจจะเคยเห็นเป็นพวกแบบชุด ผู้เล่นนะคะ กับชุดผู้คุมมาแล้ว อันนี้เป็นชุดตุ๊กตา AEIOU ก็ดังพอๆกับผู้คุมแล้วก็ผู้เล่นด้วยนะคะ เป็นประมาณนี้เลยนะคะ ก็จะในชุดนี้นะคะเขาจะให้มา2ชิ้นด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นตัวเอี๊ยมนะคะ เป็นตัวเอี๊ยมนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวเสื้อข้างในนะ นี่เลยแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นกระโปรงนะ เอี๊ยมเป็นกระโปรงก็ทางร้านนะคะเขาก็แถมของแถมมาให้ด้วยนะคะ เป็นหมวกเอามาเลยค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นหมวกแบบนี้นะคะทุกคนเป็นหมวกสีส้มนะคะ อยากใส่ดูเลย ตุ้ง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  นี่เลย ปาเข้าไปจุ้ง ตุ้งอ่ะตุ้งนี่อ่ะก็เดี๋ยวเรามา เล่นให้ดู มูกุงฮวา โกชี พีอ๊อดซึมมีดา มูกุงฮวา โกชี พีอ๊อดซึมมีดา เอาอีกแล้วนะคะทุกคน มูกุงฮวา โกชี พีอ๊อดซึมมีดา มูกุงฮวา โกชี พีอ๊อดซึมมีดา เตะอีกแล้ว ค่ะก็ จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะค่ะก็ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กให้ด้วยนะคะค่ะบ๊ายบายค่ะ แมงมุม แมงมุม